เฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับ
ข้างหน้าใครอ่ะ
บันมึงซูมได้ปะ พี่หนึ่ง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 ดูกล้องทีพี่พี่หนึ่งดูมอนเตอร์ที
เดี๋ยวซูมแล้วซูมแล้ว
พี่หนึ่ง
น่ากลัวเลยอันเนี้ยจริง
พี่หนึ่งดูมอนเตอร์ทีพี่
ไอเจ ใครอะครับ
โอ้โหและคลิปนี้อย่างเด็ดเลยอ่ะผมบอกเลยล่าลุยหลอนคลิปเนี้ยเนี่ยเจแล้วก็บัสไปอ่ะ เป็นสถานที่ที่เกิดการฆาตกรรมของคนเสียสติลากผู้หญิงเข้าไปล่วงละเมิด และผู้หญิงอ่ะก็หนีออกมาจากตรงนี้ แล้วมาเจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็คิดว่าเออเขาจะช่วยเราได้ แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นกลับดึงผู้หญิงคนนี้ไปข่มขืนแล้วก็ฆ่า ศพของเธอเสียชีวิตอยู่ในที่แห่งนี้ครับ และหลอนมากๆมาดูแก๊งนี้ โดนหนักมากครับไปดูกันครับผม
คร่าวๆเลยก็คือเออมีผู้หญิง
นี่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 เนี่ย
โอ้ยเหี้ยเสียงวิ่ง
เนี่ย
ไอ้สัสจริง ไอ้จริงจะวิ่ง
ได้ยินปะ
ได้ยิน
เป็นเสียงเป็นเสียงผู้หญิงแบบเนี้ย
ใช่
จากข้างใน อุ้ยเหี้ยขนลุกรอบที่สาม
ผู้หญิงเสียชีวิต มึงได้ยินกูไหม ลูกเพจ
เรียกพี่เหรอจ๊ะ
มีใครได้ยินเสียงร้องผู้หญิงป่ะเมื่อกี้
เฮ้ยมันเป็นเสียงผู้หญิง
แต่เป็นคลิปที่ผมดูไลฟ์จนจบเลยตอนไลฟ์
ใช่
ขออนุญาตนะครับผมเจ้าป่าเจ้าเขาณสถานที่อย่างนี้ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับผมมาเพื่อการพิสูจน์เพราะฉะนั้นถ้ามีหรือไม่มีก็ขอให้ท่านปรากฏร่างปรากฏกายให้พวกเราได้เห็นนะครับผมหากเรามีบุญวาสนาด้วยกันหากเรามี เวรกรรมต่อกันขอให้เราได้พบเจอกันด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
เหี้ยเจ๊อย่าวิ่งไอ้สัตว์เจ๊
เฮ้ยตาโดนเลย
ตารถเต็มที่แล้วมานี่
ตาโดนเลย
อย่าวิ่งไอ้เหี้ยนี่
ตาโดนเลย
ไอ้สัตว์เสียงขยับเลย
อุ้ยขนลุกรอบที่สี่
เขาเกลียดจริงๆเลยขนลุก เจมเหยียบอะไรอ่ะ
มันเป็นทางไอ้เหี้ย
เจ เจ
เสียงตด
มึงฉายมึงฉายดิ มึงฉายก่อนดิข้างหน้าใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉายไว้ฉายไว้กูซูมก่อน
เออเอามึงซูมนี่มึงซูมนี่ไอ้บัส
เจตด
ไอ้เจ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 
ผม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 เวลาผมกลัวแล้วผมผมชอบปวดตดอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูดิเหมือนมีเงาดำๆนั่นน่ะ
ไหน
มึง
มึงซูมเข้าไปได้ไหม
กูเนี่ยมึงเห็นป่ะตรงกลางนั่นน่ะ
ผีจริงผีเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีคนที่ตายขอให้ท่านออกมาเราอยากเห็นอยากเจอว่ะอยากเห็นอยากเจอว่าของจริงว่ะ
มึงดูมึงดู เห็นเป็นเงาดำๆป่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเงาสองคนนั่งคุยกันอยู่อะ เหมือนจริงเฮ้ยเราจะมุดเข้าไปได้ยังไงอะ
เห็นไหม
เรียกกันหลายรอบอืมอะไร
มีเสียงผู้หญิงพูดออกมาว่าอะไรไม่รู้
รอฟังเงียบๆก่อน ได้ยินป่ะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงผู้หญิงพูดออกมาพูดว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยบัสมันรกมากเลยนะเว้ย
เจต้องไปทางไหนอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
เขาต้องข้ามไปนี่
พอเขาบอกว่าถ้าข้ามต้นไม้ไปมันจะเป็น มันเหมือนจะเป็นพื้นที่ของเขาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งจิตตั้งใจดีเลยนะ
เออ ไอ้เจเฮียโคตรน่ากลัวเลย มึงดูทางดิ โอ้โห
เฮ้ยบัสข้างหน้าอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
ทุกคนเห็นปะ
เจ คืออะไรอะ
กูไม่รู้มึงซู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 มได้ป่ะ
กูจะ มึงมึงฉายไฟดีๆดิ
นี่ไง เฮ้ยเหมือนคนยืนอยู่ปลายทางเลย
เจ เจ
พี่พี่พี่หนึ่งได้ได้ยินวอลไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉายฉายดิ ส่องไฟดิ
ส่องอยู่นี่ไง
มันมันมันแค่เป็นเงาลางๆอะเจ มันถ้ามันหายไปทำไงวะ
เฮ้ย สาธุถ้าคุณมีรูปร่างจริง ถ้าคุณมีรูปร่างจริงมีมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเนื้อหนังมังสาจริงขอให้คุณ
ฉายเดี๋ยวฉายฉายดิ
ได้ ให้พวกเราเห็นด้วยนะครับผม
ไปด้วย
ให้พวกเราเห็นด้วยนะถ้าท่านมีอยู่จริงนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนคนคนยืนอยู่ปลายทางเมื่อกี้
มึงเห็นอะไรผ่านๆป่ะวะ แป๊บนึงนะ
สายลมไง
เจมันเหมือนอะไรผ่านเลยเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
เจจะ เจเสียงอะไรวะ
เฮ้ยบัต มัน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 
นี่
ครับเช็ควอไม่ได้ยินครับ
เจ
เช็ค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 วอลครับพี่
ทางไม่ดีแล้ว
พี่หนึ่งตอนนี้ผมเดินเข้าเข้าเข้ามาหลังต้นต้นต้นไม้ที่มันขวางทางอยู่พี่
อันนี้บอกเรื่องแบบนะเพราะว่าพยายามติดต่อหลายรอบแล้วเปลี่ยนทุกช่องแล้วแต่เพิ่งจะได้ยินหลังจากที่เจเดินเข้าต้นไม้นี้มา
เจ เดี๋ยวกูให้พูด แป๊บนึง
อ้าว
เจ อุ้ยเสียงอะไรเขาวะ เชี่ยมันหลอนนะวะ
เจไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีเสียงแทรกวอมึงปะวะคือวอวอพี่มันมีเสียงผู้หญิงวะ
มีมันมีแต่ว่ามันเป็นเสียงซ่าพี่มันมันไม่มันไม่มีเสียงผู้หญิงมันมีเสียงซ่าเข้ามาเหมือนคนกดวอลแล้วพูดอะไรสักอย่างเอ้ยเสียงซ่าเข้ามาเหมือนคนกดวอลแล้วพูดอะไรสักอย่างเอ้ย
อุ้ย อันเนี้ยผมได้ยิน
เจเจเหี้ยเสียงใคร
อันเนี้ยตอนตอนที่เขาไลฟ์สดอ่ะเฮ้ยผมนั่งดูอยู่เว้ย แล้วเสียงเสียงเมื่อกี้มันเข้ามาทุกคนได้ยินเสียงร้อง ปะ ฟังอีกทีหนึ่ง
มันมีเสียงซ่าเข้ามาเหมือนคนกดวอลแล้วพูดอะไรสักอย่างเอ้ยเสียงซ่าเข้ามาเหมือนคนกดวอลแล้วพูดอะไรสักอย่างเอ้ย
เจเจเหี้ยเสียงใคร
มีเสียงผู้หญิงเลย
เจยิบไปดิเสียงใครวะ
ไม่ใช่ฝั่งเนี้ย
เป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้ยินเสียงผู้หญิงป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ลูกเพจ แป๊บนึงนะ
โอ้ขนลุก
พี่มีมีมีเสียงผู้หญิง
มีเสียงผู้หญิง
โอ้ยเหี้ยกูบอกเลยบรรยากาศไม่ไม่โอเคแล้ว
ร้องเมื่อกี้ ระหว่างที่เจวอระหว่างที่ที่ที่เจวอคุยกับพี่หนึ่งอ่ะมีเสียงผู้หญิงแทรกมา ขนลุกเลย
แต่ผม
เจคอมเมนต์เขาบอกเสียงผู้หญิง
อะไรกัน
เสียงฉันเลย
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ไม่ได้เสียงแทรกมาจากวอนะเสียงตอนที่เราคุยอะ
ว่าว่าว่า
วอตอนนี้มันเหมือนมีอะไรแทรกพี่
เสียงผู้หญิง
กูลองกูไม่รู้ว่าเขาตายตรงไหนแต่แต่ลองไปดู
ใช่ เจอะไรเขาขาเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
พี่พี่มันเหมือนมีร่างผู้หญิงนอนอยู่ที่พื้นพี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งดูกล้องหน่อยพี่มันเหมือนมีร่างผู้หญิงนอนอยู่เฮ้ย
โอ้ยขนลุกขนลุก
มันเหมือนมีร่างผู้หญิงนอนอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ เฮียเจ๊ถอยก่อนนี้ ไอ้เหี้ย
โอ้โคตรขนลุกเลยเออใช่คุณ
ไอ้จัดใครอะ เจ๊เสียง
คุณดอน คุณดอนผมขนลุกจัดเลยตอนเนี้ย
ไอ้ขนลุกเลย
ผมมาผมมา หาตัวเลขครับ มาช่วยผมหน่อย
ไอ้เหี้ย เห็นใช่ไหม
เรารู้ประวัติแล้วมันแบบดูแบบหลอนมากเลยอะ
ตั้งสติก่อนไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะง่า
มึงซูมดูไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดิ
มึงซูมดูไม่มีแล้ว ขาวๆที่นอนอยู่กับพื้นเมื่อกี้
เสียงใครเดิน
ใช่มันมีเสียงคนเดินมาหาเราตอนนี้
เสียงคนเดิน
บัสกู กูได้ยินเสียงผู้หญิงทำเพลงกรอกหูกูตลอดเวลาเลยวะ
ใช่เหรอ เจ
เอ้ย
เสียงในป่าเจเสียงในป่าเจ
ตรงไหน
ในป่านี่ มันเป็นเสียงคนเดิน
เนี่ย เสียงทำเพลงอย่างเงี้ยอ่ะ
อันนี้
ไม่ใช่เรือนะ
เสียงพูดอะไรเสียงสวดอะไรอ่ะ เสียงสวดอะไรอ่ะ
เนี่ยชัดเลย ในไลฟ์ชัดเลยไม่ใช่เรือแล้วไม่ใช่เรือแล้ว
เจ
บัส
เฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับ
ข้างหน้าใครอ่ะ
บัสมึงซูมได้ปะ พี่หนึ่ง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 ดูกล้องทีพี่พี่หนึ่งดูมอนิเตอร์ที
เดี๋ยวซูมแล้วซูมแล้ว
พี่หนึ่ง
โคตรน่ากลัวเลยอันเนี้ยเพื่อน
พี่หนึ่งดูมอนิเตอร์ทีพี่
ไอ้เจ ใครอะครับ
เห็นแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เจมึงเสียงได้ยินเสียงร้องไหม มึงได้ยินเสียงร้องไหม
หายไปแล้วทุกคน
มันมีแต่ชุดทำไมมันไม่มีขาไม่มีหัววะ
เดี๋ยว แป๊บนึง
ใช่
อ่ะ
ไม่มีหัวไม่มีขา
ขอแล้วได้มาเหตุการณ์แป๊บนึงนะ ไอ้เมื่อกี้ ที่เราเห็นน่ะเหมือนขาวๆหรือเหลืองๆอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้เดี๋ยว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 เจอย่าไปอย่าเพิ่ง ตั้งสติก่อน
โอ้โหเพื่อนๆครับ
เจ
มาอีกแล้ว
พี่หนึ่งพี่
ฮะ ไอสัตว์หายคาตาเลย
พี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยหายคาตาเลยเจ
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวเจตั้งสติก่อนนะ
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกก่อน
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะว่าจำที่พี่เล่าได้เปล่าว่าเขาพูดว่า
เดี๋ยว
บางทีอ่ะเขาจะออกมาให้เห็นแล้วล่อเราเดินเข้าไปในสวนลึกๆนะ
เดี๋ยว
เออ
เว้ยระวังนะ
เขาล่อ
เดี๋ยวนะอุ้ย
พี่แล้วเราจะเข้าไปดีเหรอวะพี่หนึ่ง ไอ้เหี้ยเราจะเข้าไปดีเหรอวะ
แม่งหายเข้าไปตรงกลางเลยเจ แม่งหายเข้าไปตรงกลางเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมึงตั้งสติดีๆนะตั้งสติดีๆนะ
หายเข้าไปตรงกลาง หายเข้าไปตรงกลาง แม่งหายแวบไปในป่านั่นน่ะเออ ตรงกลางเลย
บัสดูนี่บัส
อะไร
มันคืออันเดียวกันปะวะ
ไม่ไม่ใช่ว่ะ
มึงดู เนี่ยขาวๆที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ย
เออ
ท้องโตๆอ่ะ
เดี๋ยว เคลียร์ เนี่ย เมื่อกี้มันเหมือนหายเข้าไปในป่า หากท่านอยู่นะครับ ขอให้ออกมาให้เราเห็นนะครับหรือทำอะไรได้ให้เรารับรู้หน่อยนะครับ
เนี่ย
เจ
โอ้โหเสียงเสียงเป็นเสียงอยู่ตรงต้นไม้
เฮ้ย เฮียทางโคตรเปลี่ยวเลยทุกคนดูดิ ถ้าไม่ไหว บอกจะได้พาออก
มันเป็นทางเล็กเข้าไปแล้วอ่ะมันเป็นทางบีบลงไปเรื่อยๆนะ
เออว่ะ
พี่หนึ่งมันพี่หนึ่งมันเป็นทางบีบลงไปเรื่อยพี่
ใช่ครับทุกคนนะเปลี่ยวมากมืดมากครับ
ถ้าเออถ้าไม่ไหวไม่ดีอะพี่ว่าออกก่อนไหม
เจ เจฟังกูเจ
เจหลุดแล้ว
เจ ไอเจ
เจเหมือนโดนแฝงแล้วอ่ะคล้ายๆโดนแฝง
เจ ใจเย็นใจเย็นสติสติสติ
หรือไม่ก็หลุดละ
สติ
บาสบาสดูเจหน่อยไม่ไหวออกเลยนะไม่ไหวออกเลย
ออกแล้วออกแล้ว เจไหวนะ ไอเจสัตว์ เจกูว่าถอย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 เสียงใกล้เรามากถอยเสียงใกล้เรามากเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลยเสียงอยู่ตรงนี้เลย เสียงอยู่ตรงนี้เลย
วออะไรไม่ตามพี่ไป ถอยกัน
มันเดินไปแล้วแบบว่า
เหมือนมันเห็นเขาแล้วมันจะเดินตาม
ใช่แต่ปกติถ้าไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าเจอเนี่ยมันวิ่งเลยไอ้เจเป็นคนกลัวถ้าไอ้เจเจอต่อหน้าเสียงก๊อกเสียงแก๊กเสียงผู้หญิงร้องเนี่ยมันตกใจแล้วพี่เห็นแค่รู้อยู่ลูกเพจรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เนี่ยไอ้เจมันเหม่ออยู่ดีมันก็เหม่อ
ใช่
แล้วก็ลองเดินออกมาผมว่าเขาเดินออกมาปุ๊บก็ยังมีเสียงร้องอยู่ เสียงร้องพอแกเหมือนเขามาสื่อพี่เหมือนเขามาบอกว่าเขาอยากกลับด้วยเลยไม่รู้เขาทรมานอะไรประมาณนี้พี่
เออได้ยินเห็นได้ยินพูดอยู่ ว่าขอกลับด้วย
ช่วงนี้หนักมาก
มีเสียงผู้หญิงพูดว่า
นะครับ
อีกนิดเดียวก็ถึงกู
โอ้โหถ้างั้นดีแล้วแหละที่เดินออกมากันนะ เพราะดูแล้วแบบมันมันไม่น่าจะไหวแล้ว
เป็นเสียงคนคนที่ลอยมาตามลมออกมา
แล้วเรามาแค่นี้ด้วยอ่ะ
อืม เออ
ไปไปกลับบ้านก่อน
ไป
โคตรน่ากลัวเลยคลิปเนี้ยผมบอกแล้วผมบอกแล้วล่าลุยหลอน เป็นคล้ายๆการล่อเข้าไปเว้ย เขาบอกว่ามีผู้ชายเคยมีผู้ชายอ่ะเห็นแบบนี้แหละ แล้วตามเข้าไป ตามเข้าไปแล้วก็ไม่เออเหมือนแล้วมีเป็นกลุ่มเพื่อนตามเข้าไปแต่มีอยู่คนหนึ่งแบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยอย่าไปอย่าไปแต่ ไม่ยอมไอ้คนนั้นตามเข้าไปตามเข้าไปตามเงาสีสีขาวเข้าไป แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เป็นคำบอกเล่าจากเพื่อนที่ไปด้วยและเนี่ย เจกับบัสอ่ะเหมือนโดนแบบเดิมเลยอ่ะเหมือนว่าให้ล่อให้เข้าไปเรื่อยๆตอนที่ออกมาแล้วอ่ะเจบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงลอยมาบอกว่า อีกนิดเดียวก็ถึงกูแล้ว คลิปนี้ผมให้กะโหลกก่อนห้ากะโหลกอยู่แล้ว